สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ครูนัชชานะคะ วันนี้ครูจะมาเล่าถึงการทดสอบระดับภาษาเกาหลีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทั่วโลกจะใช้อยู่ 2 อย่างนะคะ ได้แก่ TOPIK แล้วก็ EPS นะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าชื่อย่อของเขาคืออะไรนะ TOPIK นะคะ ชื่อย่อคือ Test of Proficiency in Korean นะคะ หรือข้อสอบวัดระดับภาษาเกาหลีนะคะ ในภาษาเกาหลีใช้เป็น 한국어 능력 시험 นะคะ ข้อสอบวัดความสามารถในภาษาเกาหลีนะคะ ส่วน EPS นะคะ เขาจะเรียกว่า Employment Permit System นะคะ การสอบเพื่อใช้อนุญาตให้ไปทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า 2 อย่างนี้นะคะมีความแตกต่างกันยังไง มีระดับอะไรบ้างและใช้ยังไงนะคะ ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ย EPS TOPIK เรียกย่อๆเป็นข้อสอบ KLT หรือว่า Korean Language Test นะคะ ก็คือข้อสอบภาษาเกาหลีนั่นเองค่ะ การสอบ TOPIK นะคะ อันนี้จะใช้เยอะเลยนะ ส่วนมากจะใช้กับคนที่อยากจะขอสัญชาตินะคะ ขอวีซ่า F6 นะคะ วีซ่า F6 เพื่อขอแต่งงานนะคะ คนที่อยากจะไปเรียนต่อที่เกาหลีนะ คนที่อยากจะไปทำงานนะคะ ก็คือสอบไว้นั่นแหละได้ใช้แน่นอนนะคะ ส่วนมากนะ เรามาดูกันนะคะ การสอบ TOPIK เนี่ยจะมี 2 อย่างคือ TOPIK 1 กับ TOPIK 2 นะคะ จริงๆแล้วเป็นระดับจากง่ายขึ้นไปยากนะคะ TOPIK 1 เนี่ยนะมันจะประกอบไปด้วยกึบ1กับกึบ2นะคะ ซึ่งเราจะเรียกเป็นภาษาเกาหลีนะว่า 1급 กับ 2급 นะคะ 2 อันนี้เนี่ยจะง่ายที่สุดนะคะ 1 กับ 2 เราสามารถทำอะไรได้นะคะ ส่วนมากนะคะ การขอวีซ่าแต่งงานเนี่ยนะคะ F6 เนี่ยเราจะใช้อย่างต่ำนะคะ ก็คือกึบ1ต้องกึบ1ให้ผ่านนะคะ ถึงกึบ2อันนี้ก็คือสามารถยื่นวีซ่าได้ เรามาดูที่ TOPIK 2 นะคะ หรือ TOPIK 2เนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็นกึบ3กึบ4กึบ5กึบ6นะคะ ในภาษาเกาหลีเราเรียกว่า 3급 4급 5급 แล้วก็ 6급 นะคะ จาก 1 ไล่ไปถึง 6 6 คือระดับสูงสุดนะคะ เราจะเห็นว่าใน TOPIK 2เนี่ยนะคะ TOPIK 2 จะเริ่มมีการข้อสอบเขียนนะคะ 1 กับ 2 ไม่มีเขียนนะ สอบรวมกัน แล้วก็ 3 4 5 6 อันนี้นะคะก็จะสอบรวมกัน โดยที่เขาจะให้จากคะแนนเต็ม แล้วก็ตัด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 เมื่อเราผิดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราถูกหมดนะถูกเยอะก็จะเป็นกึบ6นะคะ เราผิดเยอะอาจจะเหลือแค่กึบ3หรืออาจจะไม่ผ่านเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนกึบ3กึบ4นะคะ ส่วนมากจะใช้กับการที่เราจะสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในเกาหลีนะคะ แล้วก็กึบ5กึบ6เนี่ย ส่วนมากจะใช้กับคนที่อยากจะไปทำงานที่เกาหลีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการสอบ TOPIK เนี่ยเขาวัดระดับความสามารถอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากเนี่ยการสอบภาษาทั่วไปนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียนนะคะ ฟังคือ 듣기 นะคะ พูดคือ 말하기 อ่านนะคะคือ 읽기 นะคะ แล้วก็เขียนคือ 쓰기 แต่ว่าการสอบ TOPIK เนี่ยนะคะ จะไม่มีการสอบพูดนะ TOPIK 1 นะคะ ได้แก่กึบ1กึบ2จะมีแค่ฟังนะคะ แล้วก็อ่านนะ ส่วน TOPIK 2 นะคะกึบ3 4 5 6 ก็จะเพิ่มการเขียนเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการฟังนะคะ การอ่านนะ แล้วก็การเขียนนะคะ ใครที่เตรียมตัวสอบ TOPIK อยู่นะคะ ก็ลองไปดูที่ lesson วิดีโอพวกนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังทำเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะ ทางบริษัทเนี่ยเขาตั้งใจจะทำทั้งหมด 300 วิดีโอนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานสุดนะคะ ตัวอักษรไปจนถึงขั้นยากสุดไปเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังพยายามทำเรื่อยๆ แล้วก็อัปโหลดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยทุกอย่างฟรีนะคะ ลองเข้าไปดูกดเข้าไปนะคะ ที่ลิงก์ที่ให้ไว้นี้เลยนะคะ คราวนี้นะคะเราลองมาดูการสอบ EPS กันนะคะ การสอบ EPS คือการสอบเพื่อไปทำงานอย่างถูกกฎหมายกับกระทรวงแรงงานนะคะ ซึ่งผู้จัดสอบนะคะ ก็คือกรมการจัดหางานนั่นเองนะคะ เขาจะมีประกาศต่างๆนะว่า ปีนี้สอบที่ไหนนะคะ วันที่เท่าไหร่นะ ก็ลองไปดูนะคะ มีโควต้าเท่าไหร่ ซึ่งส่วนมากเนี่ยคนไทยจะสอบอยู่ 2 หมวดนะคะ ก็คือหมวดอุตสาหกรรมนะทำงานในโรงงานนะคะ ส่วนมากผู้ชายจะสมัครนะคะ หมวดที่2นะก็คือหมวดเกษตรนะคะทำงานในไร่ในนานะคะ พวกนี้ก็ผู้หญิงจะสมัครมากกว่านะคะ ก็ 2 อย่างนี้นะจะผ่านจาก EPS นะคะ ซึ่งการสอบเนี่ยจะถือว่ายากก็ยากนิดนึงนะคะ คือมันมีแค่ผ่านกับตกไปเลยนะ มันไม่เหมือน TOPIK นะคะ ที่จะมีไล่ระดับตามความสามารถที่เราอยากจะทดสอบนะ หลังจากที่เราสอบไปแล้วเนี่ย2เดือนนะคะ เราก็จะรู้ผล แล้วเราก็จะมีสิทธิ์ไปทำงานอย่างถูกกฎหมายนะคะ กับกระทรวงแรงงานนะ มีคนดูแลนะคะ มีวีซ่านะ ได้รับการรักษาอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ดีนะ เมื่อมีปัญหาอะไรเราก็สามารถฟ้องนายจ้างเราสามารถทำอะไรได้นะคะ อย่างถูกกฎหมายในเกาหลีนะคะ ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ถ้าอยากจะฝึก EPS นะคะ ก็ลองไปฝึกตามวิดีโอนี้นะคะ เขาจะมีข้อสอบนะ ทั้งข้อสอบแบบฝึกหัดนะคะ วิดีโอสื่อการสอนต่างๆ เยอะเลยนะคะ ทุกอย่างฟรีนะ ใครที่อยากจะลองฝึกดูนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะ ใครที่รู้สึกว่ายังสนใจนะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะมีแผนไปทำงานที่เกาหลีในช่วงนี้ มีเวลาว่างๆนะคะ ก็ลองฝึกได้ เพราะว่าวิดีโอของเราเนี่ยเริ่มฝึกตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเหมือนกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวอักษรเลย ไล่ไปจนถึงนะคะ ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เริ่มมีการแต่งประโยคคำศัพท์อะไรพวกนี้นะ ลองไปดูนะคะ แล้วมีคอมเมนต์นะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง อยากให้เราปรับปรุงแก้ไขตรงไหนนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ยังดูวิดีโออยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ใครรู้สึกว่าเราเจอเพื่อนคนไหนนะ หรือว่าใครที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยรู้สึกว่ามีนายจ้างคนไหนที่ทำไม่ดีต่อเรานะคะ มีอะไรบ้างที่เราอยากจะให้กรมการแรงงานนะคะ หรือทางเกาหลีเนี่ยนะเขาช่วยปรับปรุงแก้ไขเราเจอปัญหาอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการทำวีซ่านะคะ การขอประกัน การขอเงินคืน การขอพวกเบอร์โทรศัพท์ซิมการ์ดต่างๆนะคะ มีปัญหาอะไรพิมพ์เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยครูก็ไม่อยากจะสอนแต่ภาษาเกาหลีอย่างเดียวนะ ก็อยากจะช่วยเหลือคนไทยนะคะ ที่อยากไปทำงานที่เกาหลี อยากจะย้ายไปอยู่ที่เกาหลี อ อยากที่จะไปเรียนหนังสือต่อที่เกาหลีนะคะ หรือไม่ว่าคนที่อยู่ที่นู่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างถูกกฎหมายนะคะ หรือว่าผิดกฎหมายนะ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผีเป็นคนนะ อย่างที่เขาเรียกกันนะครูไม่สนใจทุกคนคือคนไทย อยากให้เรานะคะช่วยเหลือกัน คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะให้ช่วยเหลือส่วนไหนนะ ต่อไปนี้นะคะ บริษัทยาลี่ยาลี่เนี่ยนะเขาก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแปลเอกสารต่างๆนะคะ การช่วยเหลือสมัครงานนะคะ การดูแลเกี่ยวกับพวกเรื่องวีซ่านะยังไงนะคะ มีปัญหาอะไรเนี่ยก็พิมพ์เข้ามานะคะ เราจะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย